สวัสดีค่ะ เพื่อนชาวเพจ ชาวเฟซชาวไลน์และคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ดิฉันอาจารย์จุฑาทิพย์นิติพัฒน์พิสิทธิ์ค่ะ เจ้าของเพจโหรดวงพลังชีวิตนะคะ วันนี้ก็มาพูดในเรื่องของเคล็ดลับฮวงจุ้ยบ้านเลขที่นะคะ เสริมรับโชคค่ะสำหรับผลลัพธ์ที่ได้เลข 3 นะคะ เช่นคุณอยู่บ้านเลขที่ 12 นำ1บวก2เท่ากับ3เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือเลข 3 เป็นเลขของวิชาโหราศาสตร์ คือดาวอังคาร กล้าขยันขันแข็งให้ทายอังคารนะคะ นั้นเป็นเลขที่แรงค่ะ ชอบเอาชนะ เหมาะสำหรับธุรกิจที่ค้าขาย ประมูล ทหาร ตำรวจ และควรใจเย็นๆนะคะ มิฉะนั้นอาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยในบ้านหลังนี้ หรือทะเลาะเบาะแว้งจนขึ้นโรงขึ้นศาลเลยทีเดียว การปรับฮวงจุ้ยไม่ยากเลยค่ะ ควรปลูกต้นไม้ดอกหรือต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่ให้ความสวยงามให้ความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ และข้อควรระวังสำหรับคนที่อยู่บ้านเลขที่ที่มีผลลัพธ์เลข 3 คือดาวอังคารนะคะ ผู้ที่อยู่อาศัยควรที่จะมีทำไมคะ เป้าหมายค่ะ มีความฝันที่ชัดเจนจึงจะประสบความสำเร็จได้ดี และที่สำคัญไม่พลาดเหมือนกันนะคะ ไม่ควรทะเลาะเบาะแว้งกันในบ้าน หรือขัดแย้งกันในบ้านนะคะ จะทำให้โชคลาภที่ได้รับนะคะหาให้ไปอย่างแน่นอนค่ะ นั้นเป็นกำลังใจให้คนที่อยู่บ้านผลลัพธ์ที่ได้คือเลข 3 นะคะ ลองปรับเสริมฮวงจุ้ยง่าย ๆนะคะ แล้วคุณจะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านของคุณ ต้อนรับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 อย่างแน่นอนค่ะ จากเพจโหรดวงพลังชีวิต ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ